จะบอกว่ามันไม่ firm เหมือนเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ย จะเริ่มกลับมาออกกำลังกายแล้วทุกคน มาเริ่ม
เป็นคุณแม่ที่สวยแซ่บได้ตลอดจริงๆนะคะสำหรับไอซ์ อภิษฎา อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าก่อนหน้านี้ไอซ์ขึ้นชื่อว่าเป็นดาราที่ใส่ชุดไหนก็ดูดีดูเซ็กซี่ รูปร่างที่ดูเป๊ะ หุ่น firm การแต่งตัวของเธอในหลายๆลุคทำเอาหลายคนชมว่าหุ่นดีมาก หุ่นแซ่บมาก อันนี้ไม่เกินจริง หลังจากที่เธอมีครอบครัวมีลูก เอาจริงๆรูปร่างก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมาก หุ่นดียังไง แขนเล็กยังไงก็ยังเล็กเหมือนเดิม เจ้าตัวเองก็ยังมองว่าหุ่นตอนนี้ไม่ firm เหมือนเมื่อก่อน เลยลุกขึ้นมาจริงจังออกกำลังกายกู้หุ่นให้กลับมาปังเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ
มาแล้วแม่กลับมาแล้วจะเริ่มกลับมาออกกำลังกายแล้วทุกคน เอาจริงๆมารู้ตัวอีกทีคือเลอาจะสองขวบ หยุดเราต้องหยุดขี้เกียจ นะตั้งแต่ตอนนี้ มาเริ่ม ลุย หลายคนจะบอกว่าก็ผอมอยู่แล้วนี่ไม่อ้วนเลยจะบอกว่ามันไม่ firm เหมือนเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยและที่อัดคลิปในวันนี้ก็คือจะให้ทุกคนช่วยเป็นพยานว่าอภิจะกลับมาแล้วเราจะกลับมาออกกำลังกายแล้วเพราะฉะนั้น สำหรับแม่ๆคนไหนนะที่แบบยังไม่มีกำลังใจที่จะกลับมาออกกำลังกายดูแลตัวเองเข้าใจเพราะว่าเราเป็นคนคิดว่าเราเป็นคนชอบออกกำลังกายดูแลดูแลตัวเองแต่หลังจากที่แบบ คลอดลูกไปแล้วมันแบบ มันเหมือน energy ตรงนั้นมันหายไปแล้วเราอยากจะบอกคนว่าตื่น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  กลับมารักตัวเองดูแลตัวเองให้ของขวัญตัวเองกับเรื่องหุ่นรูปร่างแล้วก็สุขภาพกันมาเริ่มตั้งแต่วันนี้ตอนนี้เลย
แขนขึ้นออกแรงดึงใหม่ค่ะย่อลงเบาๆค่ะ ห้าครั้งสุดท้ายหายใจเข้าเราจะออกแรงดึงนะคะแล้วค้างไว้ค่ะคราวนี้เราจะนิ่งดึงสามรอบค่ะยกแขนยกตัวเครื่องเป็น A-frame ดึงเครื่องเข้ามาถ้ายากมากหนึ่งดีค่ะพี่ไอ้มองกระจก drop เอวลงอีกสวยแล้วโค้งตัวขึ้น return เครื่องให้สุดค่ะสองดี ยืดเอวลงให้ยาวๆค่ะ ดึงกลับมาช้าๆ ค่ะที่เดิมงอแขน มองตรงๆข้างหน้า ช้าๆสูงๆขึ้น มองตรงข้างหน้าค่ะ ช้าค่ะช้าๆเกร็งจากท้องนับหนึ่ง imprint ไว้นิดนึงค่ะค้างไว้สองลงช้าๆหายใจเข้าหายใจออกขึ้นมาค่ะสามเกร็งท้องค่ะพี่หลังแอนเบาๆค่อยๆไม่เป็นไรค่ะเกร็งท้องอีกสี่ดี ห้าขึ้นอีกค่ะ เกร็งท้องมากกว่าเดิมหกลงค่ะ ก่อนนะค่อยๆโค้งหลัง cat cow ขึ้นช้าๆปุ๊บค้างไว้ค่ะค้างไว้ดูดท้องก็เยอะค่ะแล้วค่อย extension เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นค่ะขอหกรอบก่อนหายใจค่อยๆโค้งหลังล่างขึ้น แล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆดันสะโพกไปข้างหน้าอีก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 ม้วน tailbone ช้าๆดูดท้องเยอะออกแรงกดที่แขนดูดอีกดูดอีกค่ะ สามครั้งสุดท้าย หายใจออกโค้งหลังล่างเยอะม้วน tailbone ม้วนสะโพกดึงสะดือขึ้นสู่เพดาน เงยหน้าขึ้นยืดกระดูกสันหลังยาวๆดันอกขึ้นอีกค่ะ
นี่ขนาดยังไม่เริ่มออกแอดว่าหุ่นยังเป๊ะขนาดนี้ ถ้าออกอย่างจริงจังไม่นานต้อง firm และหุ่นแซ่บมากๆแน่ๆเลยค่ะ แอดเห็นแล้วต้องขอตัวไปออกกำลังกายบ้างดีกว่านะคะ
ขาที่เดิมงอแขน มองตรงๆข้างหน้า ช้าๆสูงๆขึ้น มองตรงข้างหน้าค่ะ โค้งตัวขึ้นเป็น A-frame ดึงเครื่องเข้ามาถ้ายากมากหนึ่งดีค่ะพี่ไอ้มองกระจก drop เอวลงอีกสวยแล้วโค้งตัวขึ้น return เครื่องให้สุดค่ะสองดี ยืดเอวลงให้ยาวๆค่ะ ยืดลงมาช้าๆก่อนนะค่อยๆโค้งหลัง cat cow ขึ้นช้าๆปุ๊บค้างไว้ค่ะค้างไว้ดูดท้องก็เยอะค่ะแล้วค่อย extension เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นค่ะขอหกรอบก่อน